ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมาณค่ำคืน นี้ ใจก็ผุดขึ้นมาเรื่องประโยชน์ของความอ่อนน้อมถ่อมตน สัมมาคารวะ นะจะเห็นว่า เราได้น้อม ดูโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ก็จะทำให้เรานั้นเห็นความ ไม่สง่างามของพุทธบริษัทเรา ก็คือ ความสุขทางใจหายไป ว่าสิ่งเหล่านี้ผู้พูดเอง ก็ได้น้อมสิ่งที่เกิดคุณประโยชน์มากมาย สมัยตำนานอดีตที่เราเคยเห็นเคยพบ จากประสบการณ์ สัมมาคารวะ ยกมือไหว้นะยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของสร้างแนวทางชีวิตให้เกิดความงดงามสง่างาม แล้วก็เป็นเรื่องที่ใช้ชีวิตอยู่รอดปลอดภัย เบื้องต้นท่ามกลางและก็สู่บั้นปลายด้วย เราไม่อวด ตนนะข่มท่านเราไม่ แสดง ความโอหังต่างๆก็จะทำให้เราใช้ชีวิตมีความสงบ แล้วก็มีความพอดี พร้อมกับมีพลัง แห่งมวลชนต่างๆ แฝงเล่นไปด้วยความรู้สึกที่อบอุ่น เหล่านี้ต้องหยิบเรื่องราวของการอ่อนน้อมสัมมาคารวะ นะจึงมาพูดจากันให้ ระลึกเรื่องราวของคุณธรรมความดี เรื่องของศีลก็ดีนะครับเรื่องของจิตสำนึกที่เรา จะต้องรื้อฟื้นนะครับ อดีตครูบาอาจารย์ท่านก็พูดไว้นะครับมีการพูดมีการบันทึกไว้ ว่าถ้าศีลธรรมไม่กลับมา โลกาจะพินาศ เหล่านี้เราก็ดูนะครับว่าสิ่งที่ ต่างคนต่างแสดงความเป็นผู้ชนะ เหล่านี้ถือว่าเป็นผู้แพ้นะครับ ถ้าเรามุ่งหวังสู่การเป็นผู้ชนะนั่นหมายถึงเราเป็นผู้แพ้ เนื่องจากเราไม่เข้าใจคนเรา และสัตว์ทั้งหลายนั้น ต้องการความเมตตานะครับแล้วก็ความอบอุ่นที่เกิดขึ้นจากใจ เมื่อเราได้รับความอบอุ่นที่เกิดขึ้นจากใจเนี่ยนะครับ ก็เป็นสาเหตุใหญ่ในการที่ จะให้ความปลอดภัย นะจะเห็นโบราณโบราณก็มีตำนานกล่าวขานกันมา มีโจรผู้ร้ายนี่นะครับนะ เข้าไปปล้นบ้านนะครับไปปล้นบ้าน ผู้สูงวัยท่านหนึ่งท่านก็ ขณะโจรเข้าบ้าน ท่านก็ทักทายนะครับทักทายโจรด้วยความอ่อนน้อมสัมมาคารวะ นะพูดจาเป็นกันเอง นะครับก็สิ่งเหล่านี้จะเห็นว่าขุนโจรที่จะเข้าไปปล้นทรัพย์ ก็เปลี่ยนใจนะครับเนื่องจากว่าได้ยินได้ฟัง นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนี้พูดจาแล้ว เกิดความสุขเกิดความเกรงอกเกรงใจ เห็นไหมครับตอนนี้เรื่องของการสัมมาคารวะนี่แหละครับเป็นเรื่องที่เป็นตำนาน เล่าสู่กันมาแต่อดีตสู่ปัจจุบัน นี่ก็เกิดจากการอ่อนน้อมสัมมาคารวะนั่นเองนะครับ นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำธุรกิจการค้าเนี่ยนะครับ เราก็ได้เห็นคุณยายคุณป้าเนี่ยสมัยโบราณท่านจะพูดจาไพเราะ ทักทายคู่คน นะด้วยการที่ ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยพี่เอ๋ยน้องเอ๋ยอะไรเงี้ย นะครับที่จะมาใช้ชีวิตนะเป็นเรื่องราวของการ เรียกอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ แล้วก็เป็นที่กล่าวขานกันนะ กล่าวขานสืบกันมาว่า ป้าคนนี้ยายคนนั้นมีพฤติกรรม ในการที่ ทำการค้าอะไรบ้าง นะครับทำไปแจกไปขายไปให้ไปอย่างนี้นะครับสมัยอดีต นะครับสมัยปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่า ใช้เทคโนโลยีเนี่ยนะครับเข้ามาบริหาร ก็ทำให้ไม่ได้คุ้นเคยไม่รู้จักมักคุ้นกันนะครับ เราจะเห็นว่าเราเข้าร้านสะดวกซื้อ เราจะได้ยินคอมพิวเตอร์เนี่ยออกมาเป็นสำเนียงเดียวกัน นะแต่ขณะที่ทักทายด้วยวาจา แต่เห็นกิริยาท่าทางไม่ได้มีความสอดคล้องกัน นะ <coughs> ครับนี่นะครับก็เรียกว่า สร้างแนวทางที่ดี แต่ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามนั้นไม่เข้าใจความหมายของคำว่าอ่อนน้อมถ่อมตน นะทักทาย คู่คนที่เข้าที่ออกที่ซื้อ มาซื้อหาเนี่ยนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีแต่เนื่องจากผู้ปฏิบัตินั้น ยังไม่ได้เข้าถึงเรื่องราวของการอ่อนน้อมถ่อมตนสัมมาคารวะ นะครับก็ยังไม่ได้หมายถึงว่า เราได้ จิตใจที่อ่อนโยน นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ผู้พูดเองก็ต้องหยิบเรื่องราวตำนาน อดีตนะครับแล้วมาสู่ปัจจุบัน ว่าโลกเหล่านี้เจริญวัตถุ อย่างไรก็ตามก็ยังเห็นคุณงามความดี ของการอ่อนน้อมถ่อมตนมีศีลธรรมดังกล่าว อย่างนี้จึงได้มีการอบรมพนักงาน ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ เป็นเขาเรียกเป็นหน้าร้านก็ดี หรือเป็นแคชเชียร์ก็ดีเนี่ยต้องยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายคู่คน ด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตนสัมมาคารวะ อย่างนี้ <coughs> นะครับ ทีนี้สิ่งเหล่านี้เองเราก็มานั่งดูนะครับ เป็นแฟชั่นของโลกที่เจริญ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ได้ใส่ใจในเรื่องรูปภายนอก แววตาอารมณ์ ที่เราจะต้องควบคู่กับพฤติกรรมในการที่ เขาเรียกอ่อนน้อมถ่อมตนทางวาจาเนี่ยนะครับ คู่คนต่างๆที่ใช้บริการก็เกิดความ ด้านชากับการได้ยิน ได้ฟังนะครับ ไม่ได้มีความเป็นกันเองตามที่การทักทายนะครับ ทีนี้ สิ่งเหล่านี้ ก็ต้องมารื้อฟื้นกันนะครับว่าลูกหลานทั้งหลายที่เราจะเป็น พ่อค้าแม่ค้านั้น สิ่งสำคัญมากเราจะต้อง คำนึงถึงสินค้า แล้วก็มารยาทอันงดงามที่เราจะใช้ เงื่อนไขในการเสนอสินค้านั้น กับผู้บริโภค มีคุณมีโทษอย่างไรนะครับคุ้มไม่คุ้ม นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผู้พูดเองก็มีโอกาสไต่ตอง แล้วก็ทบทวนเล่าสู่กันฟังนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มให้ตัวเอง นะครับแต่ก็ระลึกถึงคุณงามความดีนะครับ เรา อย่าเป็นก็เรียกว่าเป็นพนักงานก็เท่ากับเป็นตัวแทนนะครับของผู้ประกอบการค้าขาย เราจึงต้องมีจิตสำนึกหรือมี อารมณ์ร่วมทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจด้วย ถ้าหากมีพฤติกรรมร่วมเนี่ยเราจะเห็นว่า คำพูดออกมา ไม่ได้ประกอบไปด้วยเสียงอย่างเดียวนะครับ แต่ จะต้องประกอบไปด้วย เขาเรียกอารมณ์ใจที่ออกมานะครับ นะ ทุกเรื่องราวที่เราได้เห็นเนี่ย ความคุ้นความชินกับได้ยินเสียง ผู้ได้ยินก็คุ้นชินกับคำได้ยินเสียง ไม่ได้มีความอบอุ่นซึ่งกันและกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผู้พูดเองก็มองว่าวิธีการสร้างอารมณ์นั้น สำคัญมาก นะครับ จึงได้มี สถานที่ฝึกอบรมนี่นะครับ โรงเรียนบ้างวัดบ้างนี่นะครับ ที่มีโอกาสได้ฝึก การอ่อนน้อม การสร้างใจ แล้วก็พิจารณาชีวิตเขาชีวิตเรา ในเหล่านี้เป็นอุทาหรณ์ ให้เรานั้นไม่ประมาทไม่ผิดพลาดต่อการดำเนินชีวิต ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ พูดจาด้วยไพเราะ แล้วก็พร้อมที่จะนำเสนอสินค้านั้น ด้วยเสนอเรื่องคุณประโยชน์ แล้วก็คุ้มไม่คุ้ม นะครับ ถ้าเราไม่ได้มองถึงวัสดุที่เรา จะเปิดสินค้าขายไป แล้วก็ปล่อยให้ผู้บริโภคนั้น เป็นผู้รับผิดชอบเอาเองเนี่ย เราจะเห็นว่า เมื่อไหร่ก็ด้วนนะครับ เมื่อไหร่ก็จบลงด้วยความไม่สวยงาม นะ เพราะฉะนั้นจำเป็นมากที่เราจะต้องศึกษาข้อมูล เรียนรู้เรื่องสินค้าให้ดีนะครับ จะเป็นอาหารบริโภคก็ดี แปรรูปเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด หรือเครื่องใช้ในครัวเรือน หรือจะเป็น วิถีชีวิตของเราประกอบไปด้วยปัจจัยสี่ ที่เราจะใช้ชีวิตเหล่านี้ ต่อสังคมทั่วโลก นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยจำเป็นมากเหลือเกินที่เราจะต้อง น้อมระลึกกันนะครับ อย่างสิ่งที่เราได้เห็นได้ยินเนี่ยโลกยุคใหม่ ไม่ค่อยนำเสนอเรื่อง คุณงามความดีนะครับ ก็เป็นนำเสนอเรื่องวัตถุและก็ความต้องการ ถ้าเรานำเสนอเรื่องวัตถุและความต้องการอย่างนี้ เราก็จะเห็นกันนะครับ ในระบบกิจกรรมต่างๆ ก็จะแลกเปลี่ยนด้วย วัตถุเงินทองจำนวนเท่านู้นจำนวนเท่านี้ และเราก็ถึงจะมีคำว่าตอบคำตอบมาใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เห็นว่าความเสื่อมถอย ไปจากคุณงามความดีนะครับ ก็ทำให้เกิดความ ไม่สง่างามนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ผู้พูดเอง ก็ต้องหยิบมาเสวนากันนะครับ ว่าชีวิตนั้นจะต้องประกอบไปด้วย ศีลธรรมนะครับ แล้วก็มีเมตตาอ่อนน้อม สัมมาคารวะก็จะทำให้ ประกอบการงานใช้ชีวิตด้วยความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ ใช่ไหมตามประสบการณ์เราจะเห็นเหมือนกันนะครับว่าการที่เราใช้ชีวิตตั้งแต่เยาว์วัยแล้วก็สู่ท่ามกลางสู่บั้นปลาย ผลจากความสำเร็จนั้นก็อยู่กับการอ่อนน้อมสัมมาคารวะ ยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีนะครับ นะอะไรก็ตามเนี่ยยึดมั่นถือมั่นใน แนวทางหนึ่งทางใดก็ตาม แต่เราจะต้องประคับประคองตัวเองให้ดี นะครับการที่จะพูดต้องยับยั้ง ต้องมีการไต่ตองแล้วก็พูด เมื่อมีการไต่ตองไปแล้วนะครับ แต่สิ่งสำคัญนั้นการที่จะทำให้ ผู้ที่เสวนาด้วย เศร้าหมองเนี่ยต้องระมัดระวังมาก นะครับอย่าตัดรอนถ้าตัดรอนหมายถึงเรา ก็เรียกก้าวร้าวเหมือนกัน นะครับมันจึงผู้พูดเองก็ได้ดูว่า โบราณโบราณเขาจะพูดจากันด้วยรอยยิ้มแจ่มใส นะครับใช้ชีวิตพอเพียง แล้วก็แบ่งปันกันสมัยอดีตนะครับ แต่สมัยอดีตนั้นจะเห็นว่าศีลธรรมเนี่ยรุนแรงมาก นะครับศีลธรรมทำให้ชีวิต ครอบครัวชีวิตสังคม มีความสุขและความปลอดภัยนะครับ เหล่านี้ <coughs> ก็เป็นเรื่องหนึ่งเราต้อง นำมาเสวนากันนำมาพูดจากันให้ เข้าอกเข้าใจเหมือนกันนะครับว่าชีวิต พวกเราพุทธบริษัทสีทั้งหลาย นะครับจะต้องดำเนินชีวิต ด้วยจิตสำนึกของเราอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ผู้พูดเอง มีการสวดมนต์ก็ดีมีการไหว้พระ มีการพิจารณาชีวิตต่างๆนานาเหล่านี้ ก็ได้เห็นนะครับยุคใหม่มีความแตกแยกแข่งขันกัน มีระบบ สร้างฉากสร้าง แนวทางเป็นชั้นๆเนี่ยนะครับ ตามที่ความรู้สึกผู้พูดสังเกตนะครับเป็นชั้นๆชั้นล่างชั้นกลางทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ผู้ที่เป็นนักบริหารด้วยกันก็นั่งคุยกันนะครับ แต่จริงๆแล้วผู้ที่มาทำธุรกิจการค้า ส่วนบนก็จะรู้กันทั่วหน้านะครับ ครบถ้วนทั่วหน้าประชุมกัน แต่ ลูกน้องบริวารก็ทะเลาะเบาะแว้งแข่งขันกันเอาเป็นเอาตายนะครับ นี่แหละครับที่เราจะต้องตักเตือนพวกเราทั้งหลายในการที่จะใช้ชีวิต ในการที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านั้นเราจะต้องคำนึงถึง จะขายสิ่งนั้นไปประโยชน์คุ้มกับผู้ซื้อหรือไม่ ก็สำคัญมากนะครับ ถ้าเราไม่ได้คำนึงถึงความเสียหายผู้ซื้อ เราก็จะยัดเยียดขอร้องนะครับ ให้ผู้ซื้อช่วยซื้อหน่อยสงเคราะห์ที แต่เราไม่ได้คำนึงถึงว่าผู้ซื้อนั้นเขาจะเดือดร้อนหรือไม่ใช่ไหมเราคำนึงว่าเพื่อเราจะได้ ขายสินค้าไปแค่นั้นเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเครื่องสำรวมระวัง นะครับที่เราจะต้องตรวจสอบตัวเองให้ดีนะครับ ว่าการที่เราอ่อนน้อมถ่อมตนสัมมาคารวะนั้น เราก็ไม่ได้หมายถึงเราจะปฏิเสธด้วยความรุนแรง แต่เราก็จะพูดจากันในเรื่องสัจจะความเป็นจริงนะครับ ทุกเนื้อหาเราต้องรู้จักสิ่งที่เป็นเรา เสียก่อนนะครับ ถ้ารู้จักสิ่งที่เป็นเราเนี่ยเราก็จะสามารถควบคุมพฤติกรรมตัวเราพอสมควรได้ ในเมื่อเราเดือดร้อนเราจะไปช่วยผู้อื่นได้อย่างไรใช่ไหมครับ ถ้าเราอยู่ปกติแล้วก็พอเพียงแล้วก็หาอาหารบริโภคประกอบสัมมาชีพพอเพียง วันละ 300-400 บาทเราก็บอกพอเพียงของเรานะครับ ก็สิ่งเหล่านี้จะเห็นว่าโลกยุคใหม่ ก็ถูกผลักดันไปเข้ากระแสนะครับกระแสการแข่งขันกระแสไม่สร้างศีลธรรมนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้ พุทธบริษัทสี่ของเรานั้นเกิดความเศร้าหมอง เมื่อเราขอความช่วยเหลือในการขายสินค้า นั้นไม่ได้อย่างใจนะครับเพราะนั้น ต้องมีการตักเตือนนะครับว่าการที่เราจะยัดเยียดให้ผู้หนึ่งผู้ใดซื้อของของเราเนี่ย เราไม่ได้ไตร่ตรองว่าเขาจะเดือดร้อนไหมเขาคุ้มกันหรือเปล่า นะครับถ้าหากว่าเราไตร่ตรองให้ดีเราก็ ต้องยอมรับว่าวันเวลานั้นผู้บริโภคไม่พร้อมจะเป็นผู้ใช้ ผู้ซื้อหรือผู้รับบริการ นะครับจึงได้พูดจากันเรื่องแบบนี้นะครับ ในสังคมเนี่ยเราก็ผ่านอะไรกันมามากมาย ตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลางแล้วก็สู่บั้นปลายชีวิตอย่างนี้ แต่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องนะครับ เรื่องสัจจะนะความเป็นจริงนะครับเราจะไม่ ซ่อนเร้นในเรื่อง ความเป็นจริงใช่ไหมเพราะนั้น เราจะใช้ชีวิตด้วยความมุ่งมั่นสู่การ สามัคคีอันนี้สำคัญมากๆนะครับสามัคคีปณิประนอมแลกเปลี่ยน นะครับถ้าแลกเปลี่ยนเนี่ย ก็จะเกิดคุณเกิดประโยชน์มหาศาล นะครับแต่ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตเพื่อตัวเรา มันจะเกิดโทษเกิดภัยจะขาดมิตรขาดเพื่อน สังคมจะมีความทุกข์ยากเดือดร้อนเนื่องจากว่าเราไม่ได้ไตร่ตรองมองว่าสังคมรอบด้านที่เราเกี่ยวข้องนั้น มีทุกขเวทนาจากเราหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องมาปรารภกันแล้วก็พูดจากัน แล้วก็ตักเตือนกันด้วยนะครับ นั้นชีวิตโลกเราเนี่ยนะเท่าที่เราเรียนรู้ จะเห็นว่าสิ่งต่างๆเป็นอุดมการณ์ในยุค 2,500 กว่าเศษเนี่ยนะครับ เราก็เห็นกันมากมายทั่วโลก มีการช่วงชิงใช้กลเม็ดเด็ดพายต่างๆในการที่ จะช่วงชิงการเป็นผู้ชนะกัน แต่พวกเราเนี่ยเป็นพุทธบริษัทสี่เนี่ยเราจะมองนะครับถึงเรื่องการพัฒนาใจ แล้วก็ประกอบไปด้วยการใช้ชีวิต ตามพอเพียงกับชีวิตที่เรามี และเราก็จะสร้าง ศีลธรรมนำหน้าไว้นะครับ เมื่อเราสร้างศีลธรรมนำหน้าเนี่ยนะเราไม่สามารถจะไปบอกกล่าวใครได้ แต่เราจะตักเตือนตัวเราแล้วก็ใช้ชีวิตของเรานั้น ให้มีการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ สัมมาคารวะอย่างนี้ จากประสบการณ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จเหมือนกันนะครับที่เราใช้ชีวิต แบบนี้แล้วเราก็พัฒนาใจ ในพระธรรมคำสอนไปด้วย นะครับพระธรรมคำสอนเนี่ยจึงทิ้งไม่ได้นะครับถ้าเราทิ้งคำสอน เราก็จะไม่เข้าถึงกระแสแห่งความเป็นจริงก็คือใจดับทุกข์ นะครับจิตใจที่ดับทุกข์เนี่ยมันแลกเปลี่ยนด้วยสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้นะครับ ทุกข์ก็คือจิตที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นเองเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นความจริงนะครับถ้าหากว่าเราไม่เจอแล้วเนี่ยเราก็ไม่เชื่อหรอกครับ แต่ถ้าเราพบเราเจอเราก็เข้าใจนะครับว่ามีจริง นะครับความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ยึดครองไม่ได้นี่เป็นจริงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเรา ให้ความ เข้าใจในวิถีชีวิตของเราเนี่ยนะครับ อย่างขับรถก็เหมือนกันนะครับขับรถเนี่ย จริงๆแล้วเราจะเห็น แต่ละวันที่เราได้ขับรถตามท้องถนนกันเนี่ยนะครับ บางทีเราเห็นว่า รถจะขอเลี้ยว และรถทางเราก็ล่าช้าเนี่ยรถทางเราก็หนาแน่น ถ้าเราจังหวะเราจะเว้นช่องได้แล้วก็เว้นให้รถที่จะเลี้ยวนั้นเลี้ยวได้นะครับ การจัดจราจรก็จะไม่ติดขัด นะฮะ ทีนี้สิ่งเหล่านี้เองเราต้องสร้างจิตสำนึกกัน นะครับ ถ้าว่าเราสามารถจะไปได้เราก็ไปด้วยความ เรียกรีบนิดนึงช่วงไฟแดงเนี่ยนะครับ เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมต้องรีบ ขับรถอย่าเร็วแต่จริงๆแล้วไฟแดงยิ่ง เราทำความเร็วช่วงแรกๆเนี่ยรถหลายๆคันก็จะสามารถ นะครับเฉลี่ยกันไปไม่ให้ติดมากก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเล่าสู่กันฟังเรื่อง ที่เป็นคุณงามความดีต่างๆนานาเหล่านี้ นะเราใช้ชีวิตกันก็ต้องประกอบไปด้วยหลักศีลธรรมนะครับ มีเมตตากันมีการยับยั้งมีการควบคุมพฤติกรรม นะครับจะซื้อจะขายก็ใช้ใจของเราเป็นตัว พิจารณานะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำกิจกรรมใดๆ เราไม่สามารถจะเข้าถึงจุดที่เป็นศูนย์รวม ของการเสวนากันนะในการบริหารทุกชนิด เขาจะรับรู้กันทั้งหมดนะครับแล้วก็ส่วนพนักงานล่างๆ จะไม่สามารถจะรับรู้เพราะว่าเนื่องจาก คนละส่วนกันเขาต้องการให้เรานั้นทำหน้าที่ ด้วยหลักเกณฑ์ต่างๆตามนโยบายใช่ไหมครับ ข้างล่างจะมาแข่งขันกันเองนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติ ของโลกยุคใหม่ซึ่งมี ความมุ่งมั่นต่อการขยับขยายแข่งขัน นะครับ รู้สึกว่าวันนี้นะครับอาบน้ำมาใหม่ๆก็ทำให้ มีน้ำมูกเหมือนกันนะครับก็ทำให้ต้องขอขมาอภัยพวกเรา ที่ได้พูดจากันแล้ว ไม่สะดวกนักนะครับ ก็พอสมควรแก่เวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวง มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสีนั้นจงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิสุภศรีสวัสดีครับ